สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยวนะคะ หลังนี้นะคะมีพื้นที่เหลือรอบบ้านกว้างมากๆเลยนะคะ เนื้อที่ 80 ตารางวาค่ะ ราคาเพียง 1,190,000 บาทนะคะ พิกัดอยู่ที่ 4 แยกไฟแดงด่านเกวียนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมี 2 ห้องนอน 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำผ่อนเบาๆนะคะ เดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน มีบริการดำเนินการเอกสารให้จนถึงวันโอนเลยนะคะ ภายในบ้านก็เรียบๆนะคะทุกท่าน 2 ห้องนอนนะคะ พร้อมอยู่กันเลยทีเดียวนะคะ หลังนี้ตกแต่งไว้อย่างดีเลยค่ะ รอบตัวบ้านนะคะ ด้านข้างนะคะมีพื้นที่เหลือๆด้วยนะคะ เราสามารถแต่งสวนหรือว่าต่อเติมได้อีกนะคะทุกท่าน ก็พื้นที่กว้างๆนะคะ คุ้มๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมกันก่อนได้นะคะทุกท่าน มีเพื่อนบ้านไม่เปี่ยวด้วยนะคะ เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถโทรทักเข้าไปได้นะคะทุกท่านสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ